วันนี้นะครับก็ได้พานักเรียนโรงเรียนวัดแม่สะลาบมาศึกษาดูงานที่พืชสวนโลกนะครับ ตอนนี้ทางคณาจารย์เราก็มีคุณครูราตรีนะครับ คุณครูสุมนนะครับคุณครูอุดมนะครับ วันนี้ได้มาด้วยกันหลายท่านนะครับ ก็เข้ามาในส่วนของพืชและแมลงนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของสัตว์ เป็นผีเสื้อเป็นแมงต่างๆครับ มากันป้ากันมาหลายคนวันนี้นะครับก็ดูบรรยากาศโดยรอบถ่ายบรรยากาศโดยรอบ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพืชพันธุ์ต่างๆนะครับ ในประเทศไทยและต่างชาตินะครับ จะมีอยู่หลายพันธุ์ ก็นักเรียนก็มีความสนใจนะครับ ในการจดบันทึกความรู้ต่างๆ เพื่อไว้ใช้ในวิชา ทางด้านของสังคมและภาษาไทย และศิลปะ
ทำไมมันยาวจัง
ศึกษา ก็ได้มี <coughs> ทางวิทยากรนะครับ ศึกษาให้ความรู้ครับขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนครับ